จะย่างปลาให้แม่กินเหรอวันเนี้ยย่างปลาเนโม่เหรอ
ต้องเดโมเอง
ย่างปลาเนโม่เอง
ไงหนูยังเดโมอยู่นู่น
อืมล้างปลาอยู่
แม่นี่ไงหนูล้างอยู่นี่ไง
อันนั้นอะไรคะ
หนูล้างบาคืออยู่นี่ไงล้างบาอยู่นี่
อืม
บนล้างบา ไข่ โอเคไข่ อยากดูรูปภาพ ดูรูปภาพของแม่
ดูก่อนเอาล้างปลาทำกับข้าวให้หม่าม้ากินก่อนเอาย่างหรือเอาย่างหรือจะเอานึ่งเอาลูกหึเอาย่างเอาดีกว่าไหม
ไม่เอาหนึ่ง
เอานึ่งเอาเหรอ
ไม่หนึ่งเอา
เออต้องใช้เครื่องอบเนาะหม่าม้าก็ลืมเนาะ